หกไปเรื่อยแล้วพี่น้องบัดนี้ หกเลยครับพี่น้องบัดนี้ในป่า หกเข้ามาเรื่อยๆหกขาเข้ามาเรื่อยๆหก หกไปหนาครับพี่น้อง หนาตึบเลยต้นไม้บัดนี้ นี่ครับพี่น้อง ยุงก็เริ่มหลายได้บัดผู้ขาว่าสิบอกมาให้ยุงกัดละละ ต้นไม้ยังก็ทีกันแถวมองนี่ ต้นใบต้นโม่งครับพี่น้อง โอ้ยว่ามันปลูกไว้พี่น้องเลย ว่ามันคนปลูกไว้ ต้นไม้ มันขึ้นเองเลยพี่น้องนี่ มันอยู่ในห่ม มันขึ้นเองพี่น้องเบิ่งเอา อนุรักษ์ไว้ได้ดีครับแบบนี้ดีส่องบ่สอดเลยครับนี่ ส่องบ่สอดพื้นดินเลย ไอ้แสงแดดบ่ถึงพื้น ข้างล่างมันก็เลยเป็นสีเป็นแปลนพี่น้อง พอใบใหม่มันขึ้นไปคุ้มทั้งเทิงเบิด ข้างล่างมันเลยบ่แสงแดดบ่ทะลุมันก็เลย บ่มี อิหยังเกิดได้ เห็ดก็น่าจะบ่เกิดครับคันเป็นแนวนี้แดดมันบ่ส่องพี่น้อง ต้องออกไปที่ให้มันเสียสว่างสว่างหน่อยจักหน่อย ยุงก็เริ่มหลายแล้วพี่น้องโอ้ยว่าสิบ่เข้ามาหกก็มาหกคือเก่า เห็นปลาละสะออนก็เลยถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง บ้านหาเบิ่งยากครับนอกจากอยู่เทิงภูครับอันนี้มันอยู่ในบ้านเลยครับเนี่ย เป็นวัดป่าครับเป็นวัดป่าของหมู่บ้านประจำหมู่บ้าน หน้าธงตำบลกุดบะทายอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบล เป็นวัดป่าที่ผู้ขาสิพาฮอดวัดสิพาไปให้เบิ่ง นะครับหนทางนะทางครับไปวัดป่าครับ โอเคครับยุงเริ่มกัดแล้วอีกไว้ซ้ำนี้สักก่อนอีกเดี๋ยวจะ ถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง